สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่อ้อยคนดู๋พาเข้าป่าค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเก็บเห็ดค่ะ มาเก็บบักกอ เก็บบักกอนี่ค่ะต้นบักกอ ต้นบักกอ แม่อ้อยเพิ่งมาฮอด สุดหูสุดตาค่ะ เห็นต้นบักกอ นี่ค่ะ ต้นบักกออยู่ในป่าเด้ค่ะนี่แม่อ้อยเพิ่งเข้ามาฮอด เข้ามาก็มาพ้อ เห็ดค่ะเห็ดสามดอก พ้อเห็ดปวกสามดอก ไปนำกันสามดอก ขี้เก่าเพิ่นเอาแล้วมั้งค่ะนี่ เนาะอืม วางไว้นี่ซะก่อนค่ะวางไปถุง หน่วยกระตามาใส่บักกอ พามาเก็บบักกอ เป็นหน่วยจั่งใด เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่เคยกินบ่ อึ๊บ โอ้ย อันนี้หลุมเป็นหลุมค่ะหลุมไปเบิดแถวป่านี่ผุนมีแต่หลุมใหญ่ๆนี่เป็นหลุม เขาเจ้ามากลเอาอัน เขาเอิ้นอัน กกอิหยังก็กกอัน ต้นอิหยังไหลอิหยังอะนะ โอ้ยก็บ่รู้จักเนาะค่ะ นี่ค่ะบักกอ นี่หน่วยบักกอพี่น้อง นี่โอ้ยจะมาเก็บเอาไป สู่ผู้เฒ่าต้มกินเนาะค่ะ เก็บเอาค่ะนี่ มื้อนี้บ่ได้มาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้มาเก็บบักกอ เก็บบักกอ เอาไปต้มสู่ผู้เฒ่ากินค่ะ เอาไปนี่ค่ะหน่วยมัน เป็นบักกอเปลือกบางค่ะ ปกติบักกอในป่านี่หลายค่ะหลายต้นมันหลายแต่ว่าเราจะเลือกกกใดเปลือกบางเปลือกหนาเนาะค่ะเนาะถ้ากกใดเปลือกหนา ต้นใดเปลือกหนา แม่อ้อยจะบ่เอา เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นบักกอเปลือกหนามันจะบ่มีนวลบ่มีบ่มีเนื้อข้างใน นี่ค่ะอันนี้มันเป็นเปลือกบางหน่วยน้อยๆเปลือกบาง เอาต้มแล้ว เอามาทุบนี่ได้กินเบิดค่ะปากเปลือกน้อยเดียว ว่ามันกัดออกก็กัดได้มึงแม่อ้อยสิลองกัดให้เบิ่ง อืม กัดบ่ได้ค่ะ เพราะว่า แขวแม่อ้อยก็บ่ไหว เดี๋ยวไปฮอดเรือนสิทุบให้เบิ่ง ตอนนี้เก็บออกก่อนค่ะ หลายค่ะเต็มพื้นดินเลยเต็มไปเบิดค่ะมีแต่บักกอพุ่น เก็บเอาค่ะ แม่กัดแขนยังเสียวฟันเลยฟันแม่อ้อยบ่ค่อยดีค่ะ เฒ่าแล้ว ฟันโยกถึกหยังแหน่ๆๆแล้วก็คือจั่งเสียวแป๊บๆ นี่ค่ะเก็บเอายุงก็หลายค่ะ บ่ใช้ยากันยุงเพราะว่าแม่อ้อยแพ้ เป็นเบาหวานพร้อมใส่ยากันยุงเข้าไปแหน่วิ่งโลดได้กิน โอ้ย ชีวิตเนาะค่ะสู้ไป เฮ็ดไปเกิดมาชาติเดียว ตาย เดี๋ยวแต่ บุญนำกำส่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เพิ่นค่ะหลายค่ะ เพิ่นตั้งแต่สมัยแม่อ้อยเป็นเด็กน้อย เขาเจ้ามาเก็บไปต้มขาย จำได้อยู่ค่ะบ่แม่นเด็กน้อยใหญ่ขึ้นมาแม่อ้อยก็เห็นเขาเจ้าต้มขายมาถุงละห้าบาทสิบบาทให้นักเรียน ให้พวกบ้านเฮานี่ล่ะเขาเจ้าก็ไปนั่งทุบกิน เอาสากกระเบือทุบ ทุบต้มแล้วทุบเนาะค่ะแต่ว่าผู้เฒ่าบางคนก็บอกว่าต้มแล้วต้องเอาไปตากแดดให้มันแห้งๆนะคะ ต้มสุกแล้ว เอาไปตากแดดแห้งๆ แต่ก็แห้งแล้วเขาจะเอามาทุบ ทุบแล้วมันก็สิ แตกออกมาเป็นเป็นมีแต่นวลคลอแคลออกมานะคะแต่ว่าถ้าต้มสุกแล้วเราทุบกินโลดนวลเพิ่นจะบ่จับตัวจะเป็นแบบ ละเอียดละเอียดเป็น เนื้อคล้ายๆ ถั่วลิสงในถั่วลิสงที่เราต้มสุกแล้วเป็นเปื่อยๆแนวนั้นนะคะ อืม เอามาเก็บบักกอเด้อค่ะเด้อพี่กัดมื้อนี้ นำมามา เก็บบักกอเปลือกบาง หน่วยน้อยค่ะ แต่เปลือกบางอร่อย รสชาติสิคือในถั่วลิสงค่ะ สิในถั่วลิสงคือถั่วต้มนี่ล่ะแบบนั้นล่ะมันมันแซ่บๆ บ่ต้องได้ซื้อได้หาค่ะเก็บเอาตามธรรมชาติมีปีละเทื่อ เห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่า ถ้าเราเอาเปลือกเพิ่นทุบกินแล้ว เปลือกเพิ่นที่เรา ที่เรากินแล้วเศษเปลือกที่เราทุบกินแล้วนี่ เอาไปออยไฟค่ะดังไฟนี่โอ้ยกาดีให้ก็ทานอีก แดงค่ะแดงกาแห้ง ผู้เฒ่าอายุเก้าสิบนั่งเว้ากับแม่อ้อยเมื่อวานนี่ จังว่าแม่อ้อยสิเก็บไปฝากเพิ่น ค่ะเก็บไปฝากเรา ต้มแล้วก็แบ่งกันกินนะคะ มื้อนั้นไปเอาบักเข่งมาต้มให้ผู้เฒ่ากินมันพายุเข้ากกบักเข่งมันล้ม แม่อ้อยไปเก็บแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้หมู่เห็นเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกัน มาต้มสู่เขาเจ้ากิน ก็ได้กินกันหลายคนเขาเจ้าน่ะนั่งใส่บาตรเขาเจ้าก็นั่ง กินนั่นบักเข่งต้มแม่อ้อยเอาไปให้เขาเจ้ากินทา ทานั่งใส่บาตรค่ะก็ได้บุญนำกันค่ะคิดว่านะ ของเล็กๆน้อยๆแม่อ้อยบ่มีเงินมีทอง สรรซื้อหาอิหยังได้ก็ใช้ หากินตามธรรมชาติ คนโบราณนะค่ะคนโบราณสมัยโบราณ เก็บไปค่ะ เก็บบักกอไปต้มเด้อผู้ใดรู้จัก คอมเมนต์มาแม่อ้อยเด้อถ้าบ่รู้จัก บักกอ บักกอค่ะนี่บักกอ นี่หน่วยเพิ่นนี่ค่ะหน่วยที่บ่ทันได้ออกจาก หน่วยดิบเพิ่นที่ที่บ่ทันได้แตกออกจากจาก ถ้าแตกแล้วมันสิเป็นแนวนี้ นี่ค่ะออกแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ข้างในเพิ่นนะคะ ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ชีวิตชนบท พี่มาขี้มุมพี่หลายค่ะ ค่ะหลายค่ะพี่น้อง อืองาม ถ้าเราบ่เก็บตอนนี้ก็เดี๋ยวหมู่เพิ่นก็ ดนไปเขาเจ้ามาเก็บคือเก่าค่ะเราก็เก็บบ่ทัน ช่วงนี้มันมีผู้มาเก็บเขาเจ้ากำลังเก็บเห็ดกันอยู่ มื้อนี้แม่อ้อยบ่ได้เก็บมื้อวานแม่อ้อยมาเก็บเห็ดได้หลายอยู่ก็เห็ดผึ้งข้าว เห็ดปวกก็ได้หมู่หนึ่ง นี่ค่ะ นี่แหละค่ะบักกอหน่วยบักกอ นี่ค่ะ เดี๋ยว โอ้ยตัวนี้มันเน่า บ่บ่ได้เน่าบ่ได้เน่า เดี๋ยวแม่อ้อยต้มแล้ว เดี๋ยวสิทุบเนื้อให้เบิ่งค่ะ ว่าเนื้อข้างในจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปต้มแล้วจะทุบเนื้อให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ค่ะบักกอแม่อ้อยเอามาฮอดบ้านแล้วก็สิต้มเนาะค่ะบัดนี้ ได้ซับนี่ค่ะก็ล้างอย่างสะอาดแล้วก็สิต้ม ต้มสุกแล้วเดี๋ยวแม่อ้อยสิทุบให้เบิ่งว่านวลเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวต้มข้าวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องบักกอแม่อ้อยเก็บมาแล้วแม่ก็ต้มแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะต้มแล้วเรียบร้อย ต้มแห้งแล้วเด้อค่ะ อืม สังเกตว่าแม่อ้อยต้ม นี่มันสิแตกจังซี่นะคะนี่เห็นบ่มันแตกออก เราก็กินข้างในมัน แต่ว่าแม่อ้อยทุบทุบออกมันสิเป็นสภาพจั่งซี้นี่ทุบ สภาพแนวนี้นะค่ะ บาดนี้ เฮาสิกินแนวใด นี่ ก็กินแบบลำบากอยู่เด้ค่ะเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นผลไม้ตามธรรมชาติเนาะแม่อ้อยก็สิแกะแนวนี้ค่ะเอาช้อน นี่แกะแนวนี้ นี่ค่ะได้มาจั่งซี้ กินค่ะกินกิน แกะเอาจั่งซี้ กินเอาจั่งซี้นะค่ะ เห็นบ่ เปลือกมันวางไว้ไปดังไฟ ถ้าเราอยากได้ แบบว่าจิ้มออกมาเป็นหน่วยขอลอ เป็นหน่วยเป็นนวลติดกันเป็นก้อนเลยนั่นเราต้องเอา บักกอที่เราต้มแล้วนี่ไปตากแดดแห้งๆก่อนนะคะแห้งๆเลยเราก็มาทุบ ทุบแล้วมันก็สิเป็นนวลของเขานี่กลิ้งออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะบักกอ บักกอทางภาคอีสานเราเนาะค่ะเนาะ ไผเคยกินบ่แซ่บอยู่เดะ ผลไม้คนจนเด้ค่ะนี่ผลไม้คนจนนี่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 แม่อ้อยสิกิน ผลไม้คนจนไม่มีตังค์ซื้อผลไม้ เห็นบ่นี่ ยามเราขัดสนเราก็แก้ขัดได้ นี่ค่ะบักกอเรากินแนวนี้ นี่เนาะค่ะเนาะผู้ใดรู้จัก หรือบ่รู้จักคอมเมนต์ให้อ้อยรู้จักแหน่เด้อค่ะ ว่าหน่วยเคยกินหรือบ่เคยกินนะคะ มันค่ะคือถั่วดิน คือในถั่วลิสง แซ่บค่ะ อ่ามื้อนี้แม่อ้อยก็ขอจบคลิปเก็บบักกอต้มบักกอกินบักกอ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไว้พ้อ กันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้แม่อ้อยในเด้อจ้าเด้อ อาสำบายดีสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงมีเงินมีทองใช้เนาะจ้าสวัสดีจ้า